ฮัลโหลสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึง เอ่อเรื่องตัวยาที่มีฤทธิ์แรง หรืออาจจะเป็นพูดได้อย่างหนึ่งว่าเป็นตัวยาอันตรายซึ่งในทางเภสัชกรรมแล้ว เราก็ควร จะศึกษาตัวยาที่มีพิษหรือมีอันตรายเพราะว่ายานั้นก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนดาบสองคมได้เหมือนกันฉะนั้นการใช้ การใช้ตัวยาสมุนไพรหรือไม่ว่าจะยาอะไรก็แล้วแต่เราก็ควร ศึกษาหรือคำนึงถึงฤทธิ์ที่อันไม่พึงประสงค์หรืออาจจะมีผลข้างเคียงหรืออาจจะเป็นยาอันตรายที่ถ้าใช้มากเกินไปหรือใช้ไม่ถูกวิธีนะครับต่อไปนี้เราก็มาศึกษากันนักศึกษาที่เรียนเภสัชกรรมไทยก็คงต้องจดจำแล้วก็จำ การ ฤทธิ์ของตัวยาที่มีฤทธิ์แรงหรืออันตรายนี้ไว้ด้วยว่ามีผลทางด้านใดต่อร่างกายบ้าง นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูไปด้วยกันนะครับ นิยาที่มีฤทธิ์แรงนั้น <coughs> ในทางยาเราก็อาจารย์จะยกตัวอย่างหรือเอานำมาให้พวกเราดูก็คือพวกเมล็ดสลอด ในเมล็ดสลอดนั้นมีฤทธิ์แรงในทางถ่ายจำให้ดีนะฮะมีฤทธิ์แรงในทางถ่าย สมัยก่อนเราคงจะได้ยินว่า เอาสลอดมาใส่ให้คนกินกันแล้วก็จะถ่ายแทบไม่หยุดหรือบางคนอาจจะเสียชีวิตจากการที่ถ่ายมากเกินไปก็คือเมื่อถ่ายมากก็ทำให้สูญเสียน้ำเสียเกลือแร่ นะครับอันนี้กินมากก็จะทำให้ถ่ายเมื่อเสียถ่ายมากก็อ่อนเพลียเสียน้ำในร่างกายและก็อาจจะถึงตายได้ แต่สรรพคุณของเมล็ดสลอดนั้นนะครับก็มีสรรพคุณที่โบราณเราใช้ก็คือช่วยในการถ่ายเสมหะ ถ่ายโลหิตถ่ายน้ำเหลืองและถ่ายพยาธินะครับก็เป็นประโยชน์ในทางยาด้วยแต่การใช้เมล็ดสลอดก็โบราณก็จะมีวิธีการฆ่าฤทธิ์ซึ่งอาจารย์ก็จะกล่าวต่อไปใน ในเรื่องของการการสตุการประสะการฆ่าฤทธิ์ของตัวยาที่ที่จะเอาการที่เราจะเอาตัวยาที่อันตรายมาใช้เนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการที่จะ ลดฤทธิ์ของเขาให้อ่อนลงนะครับ อันนี้ก็เป็นสลอดนะครับเมล็ดสลอด อันนี้ก็เป็นต้นเขานะครับเป็นต้นที่อาจารย์โค้ชถ่ายเข้าไปนะอันนี้จะเป็นใบเป็นใบใบเดียวนะฮะใบจะเป็นสังเกตใบจะเป็นเหมือนเหมือนฟันเลื่อยนะครับเป็นฟันเลื่อย นะครับ ส่วนอันนี้คือผลของเขาผลเขาก็จะเป็น นะออกผลแล้วก็จะเป็นภูภูห้าหกภูนะครับ เป็นไม้พุ่มนะขนาดย่อมนะครับไม่ใหญ่มากนัก ขนาดย่อมถึงกลาง อันนี้ก็ถ่ายอันนี้โค้ดใกล้ไปหน่อยนะครับ อันนี้จะเห็นภาพของผลเขาซึ่งจะแตกเป็นมีรอยแยกแตกเป็นภูๆนะครับ นี่ส่วนที่เป็นอันตรายของสลอดก็คือเมล็ดในเมล็ดนั้นมีน้ำมันครับ น้ำมันสลอดนั่นเอง นะฮะมีน้ำมัน น้ำมันที่อยู่ในเมล็ดน้ำมันตัวนี้เองมีพิษมาก นะครับ เมล็ดสลอดเนี่ย มีพิษมากถ้าหนึ่งในสิบของเมล็ดก็สามารถจะทำให้ถ่ายแรงอย่างรุนแรงได้ นะหนึ่งแค่หนึ่งในสิบเอง แล้วก็ทำให้กระเพาะลำไส้อักเสบเพราะกระเพาะลำไส้ก็ต้องบีบตัวอย่างรุนแรง แล้วก็เกิดอาการท้องเสียหรือถ่ายท้องอย่างรุนแรงมีอาการคลื่นไส้อาเจียนคล้ายอาหารเป็นพิษ แน่นอนเหมือนกับ เมื่อเป็นพิษมากๆร่างกายจะต้องขับออกมาไม่ว่าจะอาเจียนทั้งถ่ายนะครับอันนี้คือพิษของเขา ส่วนที่เป็น เป็นพิษในน้ำในเมล็ดก็คือน้ำมันอย่างอาจารย์บอกไปแล้วน้ำมันตัวนี้มีชื่อว่า croton oil เป็นน้ำมันที่บีบได้จากเมล็ดสลอด นะครับบีบได้จากเมล็ดสลอดนะครับที่ปอกเปลือกแล้วด้วยซ้ำ มีฤทธิ์เป็นยาถ่ายอย่างแรง นะพูดกันว่าขนาดเพียงหนึ่งหยดหรือประมาณสิบห้าซีซีเนี่ยมีอันตรายมากนะครับ ปัจจุบันก็เลิกใช้ไปแล้ว และแม้แต่บางครั้งไปถูกผิวหนังก็จะระคายเคืองเป็นผื่นแดงแล้วก็ยังเป็นสารก่อมะเร็งผิวหนังด้วย อันนี้คือน้ำมัน croton oil หรือน้ำมันสลอดนั่นเอง แต่นี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับสมุนไพรที่เรียกว่าต้นตะตุ่มส่วนที่เป็นพิษก็คือยางตาตุ่มนะจะไหมอันนี้เป็นไม้ที่อยู่ตามชายทะเล ยางตาตุ่มนั้นก็มีฤทธิ์แรงในทางถ่ายเช่นกัน นะถ้ารับประทานมากก็จะถ่ายมากทำให้หมดกำลังและอาจถึงตายได้ นะครับแต่สรรพคุณเราก็ใช้ถ่ายพยาธิถ่ายโลหิตถ่ายเสมหะถ่ายอุจจาระ นะครับก็เป็นเป็นเป็นยาที่ใช้ถ่ายระบายท้องงั้นการใช้ยาที่มีฤทธิ์แรงอย่างนี้ต้องมีกรรมวิธีในการลดฤทธิ์ของเขา นะลดฤทธิ์การอันเป็นอันตรายซึ่งเราจะอยู่ในหมวดของการสตุประสะหรือการฆ่าฤทธิ์นั่นเอง นะครับจำไว้นะยางตาตุ่ม ทีนี้น้ำยางของต้นตาตุ่มนั่นเองที่เป็นปัญหา ส่วนที่เป็นพิษก็คือน้ำยางสีขาวเพราะพวกนี้จะมีสารกลุ่มไดเทอร์ปีนเอสเตอร์ ถ้ากินเข้าไปนะครับก็จะทำให้ท้องร่วงอย่างรุนแรง ถ้าเข้าตาก็จะทำให้ตาบอด นะฮะอันนี้อันตรายนะแม้แต่ควันควันไฟซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของต้นหรือกิ่งของต้นตะตุ่มถ้าเข้าตาก็จะแสบตาเป็นเวลานานและอาจจะทำให้ตาบอดได้ นะอันเนื่องจากไม้ตัวนี้อยู่ชายทะเลก็มีเรื่องเล่ากันว่า แม้บางชาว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 เลเนี่ยบางทีก็มีการเลี้ยงหอยแล้วก็ไปตัดเอากิ่งไม้ของต้นยางตะตุ่มไปปักให้หอยเกาะพอหอยเกาะกินเข้าไปหอยเกาะก็จะดูดซึมสารนี้เข้าไปเวลาที่คนกินหอยก็สามารถจะท้องเสียอย่างรุนแรงได้ก็อาจจะเกิดจากการที่เอา เอาส่วนหนึ่งส่วนใดของต้นตะตุ่มนั้นไป ไปเกาะให้หอยหาให้หอยเกาะนั่นเองการเลี้ยงหอยทำชายทะเลต่างๆหรือแม้แต่เอา เอาเอาต้นหรือกิ่งเข้ามาเผาเป็นถ่านถ่านตัวนั้นนะครับ ถ่านตัวนั้นพอเผาควันควันของเขาก็จะลอยเข้าไปในในหม้อหุงข้าวหรือข้าวหรืออาหารก็จะทำให้ท้องเสียได้เหมือนกัน ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ หอยปูที่ไปเกาะนะครับอย่างที่บอกที่ไปเกาะที่ไม้ตาตุ่มถ้านำไปรับประทานก็จะทำให้เกิดอาการเป็นพิษท้องเสียอย่างรุนแรง นะครับท้องเสียอย่างรุนแรงอาเจียน นะครับได้เช่นกัน อันนี้ก็เป็นต้นยางต้นตะตุ่มที่มักอยู่ชายทะเลนะครับคงจะเห็นภาพไกลไม่ชัด เป็นไม้ ตัวต่อไปก็คือสลัดได ต้นสลัดไดก็เป็นไม้ในกลุ่มของไม้ ที่ คล้ายๆกับตะบองเพชรกลุ่มตะบองเพชรนั่นเองซึ่งเป็นลักษณะใบไม่ชัดเจนแต่ก็จะมีเรื่องของลำต้นที่อุ้มน้ำมาก นะครับเราลองดูต้นส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นยาถ่ายนะครับก็ เป็นยาหรือเป็นยาถ่ายก็คือยางของเขานั่นเอง นะครับ ตัวยางสลัดไดนั้นก็มีฤทธิ์ในทางถ่ายเช่นกัน กินมากก็จะถ่ายมากทำให้หมดกำลังอ่อนเพลีย แต่ประโยชน์ทางยาเราก็นำมาใช้ในการถ่ายพยาธิถ่ายน้ำเหลืองถ่ายอุจจาระธาตุถ่ายพิษตานสางต่างๆแต่ก็เอายางนั้นต้องมาทำการสตุยางสลัดไดนะการสตุก็คือเอาเอายางนั้นมามาใส่ภาชนะแล้วก็ใช้น้ำร้อนนะเทลงไปเทลงไปใน ในภาชนะที่ใส่ ที่ใส่ยางสลัดไดแล้วก็คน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 จนความร้อนไปทั่วแล้วก็จนน้ำเย็นแล้วก็เททิ้งไป นะครับใช้น้ำร้อนทำอย่างนี้อยู่เจ็ดครั้งจึงจะเอายางสลัดไดนั้นมาทำยาได้อันนี้เราจะว่าละเอียดอีกทีกันในตอนทำ เรียนเรื่องการสตุประสะอีกทีนะครับ ยางสลัดไดนั้นส่วนที่เป็นพิษก็คือน้ำยางและต้นนั่นเอง สารพิษที่พบได้แก่ยูโฟบินเตตราไซคลิก ไดเทอร์ปีนและไตรไซคลิกไดเทอร์ปีนถ้าน้ำยางถูกผิวหนังก็จะทำให้ปวดแสบปวดร้อน และก็อักเสบบวมพองหากเข้าตาก็อาจทำให้ตาบอดได้ นะครับเรามาดูต้นดูนะครับนี่ฮะอันนี้คงเห็นกันคุ้นๆกันไปทั่วๆซึ่งปลูกเป็นไม้ประดับตามหน้าบ้านเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วย ยางถ้าไปโดนไปกรีดโดนอะไรนะเขายางเขาจะหยดออกขาวๆถ้าเข้าตาหรือโดนผิวหรืออะไรอันตราย นะครับแม้แต่ลำต้นของเขานะในยาโบราณบางส่วนก็ใช้ต้นเนี่ยนะครับมาหั่นเป็น ชิ้นๆแล้วก็เข้ายาเพื่อเพิ่มฤทธิ์ในทางถ่ายได้ด้วย นะครับต้นนี้คือสลัดได นะครับ เราคงเจอกันเรื่อยๆ ต่อไปตัวที่ตัวยาอันตรายตัวที่สี่นะครับหรือตัวยาที่มีฤทธิ์แรงตัวนี้ ก็คือ อลูกแสลงใจนะฮะแสลงใจ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าแสลงใจก็คือน่าจะมีผลต่อหัวใจนั่นเองทำให้หัวใจแสลงมีฤทธิ์ในทางเมาเบื่อ นะครับเมาเบื่อนะครับ รับประทานมากรับประทานก็อาจจะชักกระตุกถึงตายได้ แต่สรรพคุณก็มีนะครับใช้บำรุงหัวใจได้ด้วย นะครับ นะครับบำรุงประสาท แก้พยาธิผิวหนัง แก้ลมอันกระเพื่อมในกุทรคือลมที่มันเคลื่อนไหวในท้องนั่นเอง นะฮะก็คือลมลมในท้องที่ทำให้รู้สึกเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆปวดตรงนั้นปวดตรงนี้จุกตรงนั้นจุกตรงนี้อ่าอันนี้ก็เป็นลมกระเพื่อมในอุทร นะครับพวกนี้แสลงใจหรือเรียกอีกอย่างว่าลูกกระจี้หรือโกดกากกิ้ง ก็ได้นะครับโกดกากกิ้งเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูกันต่อว่าเป็นยังไง ลูกแสลงใจหรือโกดกากกิ้งทางภาษาอังกฤษหรือชื่อชื่อ สามัญเขาคือ Nux vomica Nux vomica นะครับ ส่วนที่เป็นพิษก็คือเมล็ดนะเมล็ดเขาจะมีลักษณะเหมือนกระดุมเราจึงเรียกชื่อเมล็ดเขาว่า button button seed หรือ dog seed นะครับ นะฮะเหมือนกระดุมหรืออาจจะเหมือน เหมือน dog button นะฮะหรือ dog button ได้ด้วยในเมล็ดมีสารพิษในกลุ่ม indole alkaloid ที่ชื่อว่าสติกนินคงได้ยินคำว่าสติกนินนะฮะสติกนินนี่ก็เป็นยาที่เป็นยาพิษได้เหมือนกันสารสติกนินตัวนี้แต่ก็มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง นะครับถ้าใช้อย่างปริมาณแต่ต้องใช้ในปริมาณที่ควบคุมและก็พอเหมาะนะครับ ฤทธิ์ของสติกนินตัวนี้ก็จะมีผลทำให้หัวใจเต้นเร็วเหงื่อออกนะมีการกล้ามเนื้อเกร็งกระตุกนะครับกลืนลำบากทำให้ชักอย่างรุนแรง ลำตัวผู้ป่วยก็จะโค้งหรือแอ่นไปข้างหลังโดยที่ป่วยยังรู้ตัวก็คือมีไปไปควบคุมระบบประสาทส่วนกลาง นะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ ดังด้านใดด้านหนึ่งอาจจะโค้งหรือแอ่นไปข้างหลัง และก็จะตายเนื่องจากหยุดการหายใจ หยุดการหายใจในที่สุดอาการเป็นพิษจะเกิดขึ้นภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลังจากรับประทานเข้าไปสติกนินเป็นสารที่มีพิษมากเพียง สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิกรัมก็จะทำให้ตายได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นสารที่อันตรายด้วยนะมีผลต่อหัวใจอย่างแรงถ้ากินปริมาณมากนะปริมาณเพียงเล็กน้อย สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิกรัมก็ทำให้ตายได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวนี้ให้ดีนะครับตัวโกดกากกิ้งแสลงใจตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเมล็ดนะฮะเป็นเมล็ดแห้งนะครับซึ่งผลเขาก็จะเป็นผลกลมๆและนี่เป็นเมล็ดส่วนด้านในเขานะครับเป็นไม้ยืนต้นขนาด ขนาด ขนาดใหญ่ไม่ไม่ใหญ่ใหญ่กลางๆหรือไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้ ต่อไป ตัวยาที่มีฤทธิ์แรงตัวหนึ่งก็คือฝิ่นนะครับฝิ่นคงรู้จักกันดี นะครับฝิ่นนี้ก็มีฤทธิ์แรงในทางเมาเบื่อช่วยระงับประสาท รับประทานมากก็จะระงับประสาท นะครับทำให้หมดสติอาจตายได้ แต่คุณสมบัติในทางยาคือแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายและแก้บิดแก้ท้องเสีย นะโบราณก็ใช้ฝิ่นเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า ขี้คารูหรือขี้ยาฝิ่นนั่นเองนะมาผสมตัวยา นะที่ทำให้ ลดอาการปวด บรรเทาอาการปวดได้แต่มีผลก็คือมันไปกดประสาทแล้วก็ทำให้ เกิดการเป็นสารเสพติดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝิ่นอันนี้ก็เป็น ผลของเขานะครับผลของเขาเขาก็คือยางจากผลนั่นเองก็เอามา ตากนะฮะยางจากผลอันนี้เป็นผลแห้งเขาที่กรีดยางไปแล้วจะมีรอยกรีดยางออกไป นะครับ ฝิ่นนั้นความเป็นพิษก็จะอยู่ที่น้ำยางที่กรีดจากผลที่ยังไม่สุกซึ่งจะมีสารมอร์ฟีนโคดีอีนทีบีนพาราเวอรินซึ่งจะมีฤทธิ์ในการกดประสาทส่วนกลาง แล้วก็จะทำให้ซึมเศร้าปากแห้ง นะฮะ กระหายน้ำ เหงื่อออกมากคลื่นไส้อาเจียนท้องผูก ขาดออกซิเจนชีพจรก็จะเต้นช้าลงอุณหภูมิในร่างกายก็จะลดลงและก็อาจจะตายเนื่องจากหัวใจหยุดเต้น อันนี้ก็เป็นผลของมอร์ฟีน นะฮะหรือสารที่อยู่ในฝิ่นนั่นเองนะครับ ต่อไปกัญชา กัญชามีฤทธิ์แรงในทางเมาครับอันนี้ทำให้ประสาทหลอนได้ นะ เห็นมดตัวเท่าช้างได้นะครับรับประทานมากก็จะทำให้เสียจริตก็คือเป็นบ้าเลยสรรพคุณทางยาปกติก็ใช้ในการแก้ประสาทพิการหรือเจริญอาหารได้ นะครับ อันนี้ต้นกัญชาซึ่งเป็นถือว่าเป็นพืชที่เป็นยาเสพติดด้วยนะครับ กัญชา นะอันนี้ก็แคนนาแคนนาบิส นะฮะซาติวารินนี่เอง นะก็มีสาร เตตาไฮโดรคาร์บินอลนะครับสารเตตาไฮโดรคาร์บินอลหรือ ที เอช ซี นั่นเอง สารนี้ก็จะมีฤทธิ์ในการออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท นะครับต่อจิตประสาท โอเคเดี๋ยวเรามาต่อตอน สองกันต่อนะครับตอนตอนหนึ่งเรื่องตัวยาที่มีฤทธิ์แรงขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อตอนสอง